Bass in your face.
เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles นะครับวันนี้ก็มีตู้ใหม่กิจกรรมใหม่เข้ามานะเป็น collab นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตพาไปดูในส่วนของกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับกิจกรรมนะครับ ก็จะมีในส่วนของอันดับแรกนะครับเป็น summon เวทมนต์จัดเต็มเนาะก็อยู่ด้วยกันอีก13วัน9ชั่วโมงนะครับเพียงแค่คุณ summon 150 ครั้งนะ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับอ่ะนี่นะทีละ1ใบ1ใบ นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้าย150เป็น scroll legend นะครับใครสาย summon นะบอกเลยว่าช่วงนี้ห้ามพลาดได้ scroll คืนกลับไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้กิจกรรมเก่านะเหลือ8วันนะใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนะสำหรับ กิจกรรมทวงคืน lollipop อันหอมหวานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่แล้วนะ ผู้เล่นขั้นเทพนะครับแห่งหอคอยสู่สวงสวรรค์เนาะก็จะเป็นการเคลียร์ภารกิจต่างๆนะครับในหอคอย สู่สวงสวรรค์นะเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นผู้เล่นขั้นเทพหรือเปล่านะแล้วก็ได้รับนะครับ น้องอัพนะ4ดาวนะครับผม4ดาวท่าแสงเนาะแล้วก็ตรงนี้นะเพื่อนๆนะใครนะครับที่กดเข้าไปนะผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตแคปรูปไว้นิดนึงนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้นะใครที่กดเริ่ม quest นะครับเราก็จะได้ scroll ด้วยนะได้ scroll ส้ม100ใบด้วยนะครับจาก กิจกรรมนี้นะเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับบอกเลยว่าวันนี้เกมแจกเยอะเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเรานะครับจะเปิดตู้กันหรือเปล่าเนาะเพราะว่านะครับ ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร collab นะแต่ skill เนี่ยโดนใจหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนของการทำ quest แล้วก็มีนะฮะ กดเข้ามาเนี่ยคุณก็ไปเดิน quest นะแล้วก็ไปคุยนะฮะ ตรงนี้ก็เรียกว่า ทำ quest เรื่อยๆนะเป็น quest อันนี้นะครับเมื่อคุยเสร็จแล้วก็จะมีแอนิเมชันประมาณนี้นะทุกคนนะก็จะมีในส่วนของตัว collab แล้ว4ตัวละครด้วยกันนะครับธาตุแสงได้ฟรีนะแล้วก็มีธาตุน้ำธาตุลมนะครับ ธาตุไฟนะเป็นตัวหน้าตู้นะครับนี่เพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอนิเมะนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นธาตุไฟนะซึ่งนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่นะ <laughs> เป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนกันนะครับดูแล้วก็แบบ เดี๋ยวปล่อยให้ดูแอนิเมชันก่อนทุกคน เป็นไงครับ ต้องจัดแล้วปะเนี่ย บอกเลยนะว่าถ้าหมดจาก collab นี้แล้วนะครับไม่มีแล้วนะเพื่อนๆนะ นะครับตรงนี้ก็จะได้นะนี่นะไปหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็สำเร็จแล้วเพื่อนๆนะกดเข้ามาตรงนี้นะครับเห็นไหมเราก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมด้วยกันนะครับนี่อันดับแรกใช่ไหมเข้าไปรับ quest นะครับนี่เพื่อนๆอันนี้ก็สำเร็จแล้วนะแล้วก็นะครับอันที่2นะครับจะเป็นเผชิญหน้ากับอีฟนะครับผมอัพเนาะน้องอัพนะเผชิญหน้ากับน้องอัพนะครับสุดเซอร์ไพรส์นะก็จะมีในส่วนของการสำรวจเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นตรงนี้ได้นะเป็นภารกิจหอคอยนะครับ แล้วก็ อันต่อมานะก็จะเป็นทีละก้าวนะครับสู่ผู้เล่นขั้นเทพเนาะก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับ27 วันด้วยกันเนาะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดนะครับไปตามนี้ได้เลยนะเนี่ยก็คือเชื่อในตัว summon เนาะเคลียร์ชั้น 10นะครับเพียง monster 3 ดาวอะไรพวกนี้นะก็เรียกว่าภารกิจไม่ยากนะวันนี้วันที่ 2 ยังล็อกอยู่นะครับแล้วก็ ค่านี้แหละนะครับเทพเจ้าเนาะก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับความสำเร็จนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เราคุยไปแล้วคุย quest ไปแล้วกดรับนะครับเราก็จะได้ scroll ส้ม100เข้ามานั่นไปนะผมขออนุญาตนะครับ แคปภาพทำปกนิดหนึ่ง <laughs> นะฮะเห็นไหมแล้วเราก็ไปทำต่อทุกคนอันนี้ก็จะได้อีกนะนี่50ใบนะครับอีก10ใบ แล้วก็นี่เลยทุกคนเห็นไหม legend 1ใบแสงมืด1ใบนะครับโอ้โหแล้วก็ scroll แจกบึ้มๆมากทุกคนนะฮะใครมีเวลาว่างๆอย่าลืมไปนั่งเล่นกันด้วยเนาะกิจกรรมอยู่27วันนะครับแสงมืดนี่ประมาณ3ใบป่ะเกิน3ใบ แล้วก่อนนะ2ใบ3ใบนะฮะ4ใบนะครับผมแสงมืดประมาณ4ใบทุกคนนะจากตรงนี้นะจากกิจกรรมอันนี้นะครับก็ เรียกว่านะครับได้ไม่ยากเนาะแค่คุณไปทำในส่วนของกิจกรรมนะครับ อัญเชิญน้องอัพสู่เซอร์ไพรส์เนาะนี่แล้วก็ นี่นะครับกิจกรรมทีละก้าวสู่ขั้นเทพนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยแหละกิจกรรมใหม่มาประมาณนี้นะของ collab นะครับ4อันด้วยกันนะแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมบิงโกนะครับอันนี้ก็คือคุณเคลียร์ถง essence นะก็มารับใบ cover แล้วก็มาสุ่มเปิดนะครับอันนี้ก็อย่าลืมไปลงโถงกันด้วยนะ นะครับส่วนต่อมานะส่วนต่อมาเดี๋ยวผมขอรับ scroll ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อกี้รับไปแล้วเนาะ <laughs> เมื่อกี้เราน่าจะรับไปแล้วนะครับมันน่าจะเด้งเข้าอัตโนมัติเนาะแล้วก็ นี่เลยทุกคน scroll ผมตอนนี้มี240กว่าใบนะเดี๋ยวมาดูนะครับแต่ละตัวหน้าตู้กันว่าตู้ไหนน่าเปิดเนาะ ทีนี้ก็มาดูนะครับในส่วนของตัวละครกันบ้างเนาะธาตุไฟนะคิมยอนอูนะครับ skill ที่1นะ skill ที่1ก็เป็นการทำ damage นะครับเดี๋ยวอัพสุดข้างหน้าทำ damage 200% เนาะของ Attack นะครับนี่คือตี skill ตีธรรมดานะ skill ที่1นะครับกระโดดใส่เป้าหมายแล้วก็ทำ damage นะครับทะลุ def ด้วยเนาะแล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยนะก็ทำใส่ศัตรูรอบๆด้วยนะครับทำ damage 788.6% เนาะของ Attack นะทะลุ def 40% นะครับแล้วก็ทำ damage 290 ของ Attack นะครับหากเป้าหมายเป็น monster เนาะก็ Attack เพิ่มนะครับ1เพิ่ม Attack ระดับ1เนาะนาน16วิด้วยกันนะครับ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยเป็นการโจมตีนะครับ พร้อมกับปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออก2อันนะแล้วก็ทำ damage นะครับ damage เนี่ยทำได้ถึง 726.2 ของ Attack เนาะแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์2อันนะครับ แล้วก็ ต่อเอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะที่ปลดได้เนาะต่อฮิตนะครับก็ทำ damage อยู่ที่ 174.3 เนาะของ Attack นะครับ skill ติดตัวนะ skill ติดตัวนะครับ หากเอฟเฟกต์นะเสริมพลังนะที่ตนเองมีนะครับก็คือ buff ฟ้าถูกขโมยเนาะก็จะนะครับหรือปลดออกเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack แล้ว crit rate ให้ตนเองเนาะอันนี้ก็นะครับเพิ่ม Attack 1ระดับ1นะนาน7วินะครับแล้วก็หาก เอฟเฟกต์นะเสริมพลังถูกขโมยหรือปลดนะครับก็จะเพิ่ม crit rate 1ระดับ1นะนาน7วิเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือ skill ติดตัวเนาะต่อมา skill ultimate นะครับ skill ultimate เนี่ยเป็นการโจมตีเนาะศัตรูในขอบเขตนะครับพร้อมเอฟเฟกต์นะเสริมพลังทุกอันแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับ damage ที่ทำได้นะ 1,162 ของ Attack นะครับแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันนะต่อฮิตนะครับ1ฮิตก็ทำ damage อยู่ที่ 290.5% ของ Attack นะแล้วก็อมตะนาน8วินะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่ ผมไม่รู้นะคนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยเก่งแต่ ใครที่ไม่ค่อยมี monster ใช้งานหรือยังไม่รู้จะปั้นตัวไหนเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมน่าจะสุ่มตู้นี้แหละมั้งเดี๋ยวมาดูธาตุน้ำก่อนทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่ธาตุน้ำกันบ้างนะครับธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็จะเป็น <laughs> ธาตุน้ำนะธาตุน้ำก็จะเป็นน้องฮานารินนะครับนี่เป็นสายเวทนะทุกคนนะสายเวทเนาะ skill ที่1นะทำ damage 100% ของ165เนาะของ Attack นะครับอันนี้คือ skill ตีปกติเนาะ skill ที่2นะครับเป็นการโจมตีในขอบเขตพร้อมสุ่มนะ พร้อมสุ่มศัตรูในขอบเขตเพื่อบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับแล้วก็ถูกน้ำแข็งกัดนะโอ้โหอันนี้ skill น่าสนใจนะทำ damage นะครับ 556.2 ของ Attack เนาะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังนาน 18 วินะครับน้ำแข็งกัด ระดับ 1 นาน 18 วิโอ้โหเรียกว่า เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะดูอ่าน skill แค่ skill ตีธรรมดากับ skill 1ก็ น่าเปิดแล้วทุกคน skill 2นะครับเป็นการทำ damage ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบน ตัวเป้าหมายนะครับ3ครั้งเมื่อโจมตีแต่ละฮิตเนาะหากเป้าหมายนะถูกนะครับบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังหรือถูกแช่แข็งก็จะลด defense ของเป้าหมายลงด้วยนะต่อฮิตทำ damage ที่ 291.4% นะครับ Attack บวก 35.8 เนาะก็เรียกว่านะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะก็คล้ายๆอาจจะคล้ายๆกับแวมลมนะใครที่มีแวมลมแล้วอาจจะไม่เปิดก็ได้แต่ผมก็อยากได้นะเพราะว่าแวมลมกับตัวนี้มันก็คนละธาตุเนาะแล้วก็น้องก็น่ารักด้วยนะครับ skill ติดตัวเนาะทำ damage ใส่ศัตรูธาตุไฟเพิ่มนะครับความแม่นยำเนาะต่อเป้าหมายธาตุไฟนะครับอันนี้ก็คือหากเป้าหมายเป็นธาตุไฟเนาะเพิ่ม damage ที่ทำได้ 25% นะครับหากเป้าหมาย เป็นธาตุไฟเนาะความแม่นยำก็เพิ่ม 25 นะครับผมโห skill ติดตัวค่อนข้างดีเลยนะเอาไว้แก้ทางเอาไว้เล่น PVP ได้เวลาเจอธาตุไฟก็หยิบน้องธาตุน้ำไปนะน้องหยิบน้องธาตุน้ำไปได้นะ ultimate นะครับ cooldown skill ไม่มีด้วยนะทำ damage ตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวของเป้าหมายนะ3ครั้งนะแต่ละ hit ลด def ด้วยนะครับต่อ hit ทำ damage ถึง 203.3% ของ Attack นะครับ บวกด้วย 27.6% เนาะตามเอฟเฟกต์จำนวนลดพลังนะครับ ขออภัยผมลืมกดขั้น 2 ทุกคนขั้น 2 ก็จะเป็นอัพเต็มเนาะจะเป็น damage 443.2 ของ Attack เนาะแล้วก็บวกอีก 60.2 นะครับ แล้วก็ลด defense นาน 2 ระดับ 2 นาน 20 วิโอ้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะลดค่อนข้างเยอะเลยถ้าน้ำนี่เรียกว่า น่าสนใจทุกคน ค่อนข้างน่าสนใจอ่ะต่อมาครับผมต่อมาเป็นน้อง นี่นะธาตุลมของเรานะครับมีระยองใช่ไหมอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็คือ skill แรกเนาะตี damage 200%นะครับ skill ที่ 2 พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยพลังนะครับทำ damage ตามสัดส่วนของ HP นะครับแล้วก็ในขอบเขตเนาะมีโอกาสที่จะลด defense ด้วยนะครับใครนึกถึงน้องฉีบ้าง <laughs> พุ่งไปข้างหน้าแล้วปล่อยมันลด defense นะเนาะก็นะครับทำ damage 392%เนาะของ Attack บวก 13% ของ HP สูงสุดของตนนะครับลด defense ระดับ1เนาะนาน 16 วินะฮะ บอดเอฟเฟกต์เสริมพลัง 1 อันนะครับ skill ที่ 2 ก็เป็นการระเบิดคลื่นพลังเนาะขณะที่เดินไปข้างหน้านะครับ3 ก้าวแล้วก็ทำ damage ตามสัดส่วน HP สูงสุดนะครับใส่ศัตรูรอบๆเนาะต่อฮิตนะครับ damage 174.4 ของ Attack นะ5บวกกับ 5.8% ของ HP นะครับแล้วก็เพิ่ม Defense ระดับ1นาน16 วินะครับเพิ่ม damage ด้วยนะระดับ1นะนาน16 วินะครับ skill ติดตัวกันบ้างเนาะระดับ4นะนี่ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านระดับอันนี้ใช่ไหมก็คือนะ อันนี้ถ้าเกิดอัพเต็มเนาะอัพเต็มก็คือ ลด damage จากศัตรูนะทั้งธาตุน้ำนะครับและก็ธาตุลมเนาะและเมื่อกำจัดศัตรูก็จะเพิ่ม attack ให้กับสมาชิกรอบๆนะอุ้ยธาตุลมก็น่าสนใจนะน่าจะเป็นสาย PVP มากกว่านะตัวนี้นะครับหากเป้าหมายเป็นธาตุลมลด damage ที่ได้รับ15นะครับหากเป้าหมายเป็นธาตุน้ำก็ลด30เนาะเมื่อกำจัดศัตรูได้ก็จะเพิ่ม attack ระดับ1นะครับนาน14วิเนาะต่อมานะครับผม skill ultimate กันบ้างนะระเบิดคลื่นพลังนะครับขณะที่เดิน ไปข้างหน้า5 ก้าวนะครับทำ damage เนาะตามสัดส่วน HP สูงสุดนะใส่ศัตรูรอบๆแล้วก็ลด defense ของศัตรูนะครับ ต่อ hit เนี่ย damage นะ 191.8 ของ Attack เนาะแล้วก็บวกด้วย 6.4 ของ HP สูงสุดของตนนะครับลด defense ระดับ1นาน20วินะครับเพิ่ม defense นะครับผมระดับ1นาน20วิแล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำได้ระดับ1นาน20วินะครับที่สุดท้ายทำ damage ที่ 226.6% นะบวกกับ Attack อีก 7.6 นะครับของ HP สูงสุดของตนนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวไปดูธาตุแสงกันบ้างนะธาตุแสงตัวฟรีนะครับที่เราต้องไปทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับมานะครับ อันนี้ไม่ใช่นี่ตัวละคร5ดาวทุกคนธาตุแสงจะเป็นน้องอัพนะฮะโอ้ที่แรกผมอ่านผิดผมอ่านเป็นน้องอีฟนะ น้องอัพกันบ้างเนาะน้องอัพนะครับน้องอัพเนี่ยนะทำ damage เหมือนกันนะ 200% ของ Attack ตีธรรมดาเนาะ skill ที่2นะครับเป็นการลด Attack แล้วก็ลด cri ของศัตรูรอบๆนะครับเรียกว่า เป็นสาย support เนาะลด Attack ระดับ2นาน16วินะครับแล้วก็ cri rate นะระดับ2นาน16วิเช่นกัน skill ที่2นะครับเพิ่ม Defense นะให้กับพวกรอบๆแล้วก็ฟื้นฟูเนาะ การคำนวณจาก HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับเพิ่ม Defense ระดับ1นะนาน16 แล้วก็ฟื้นฟู HP ของเป้าหมายนาน 32% เพิ่มฟื้นฟู HP ของเป้าหมาย 32% นะครับต่อมานะครับผม skill ติดตัวนะ ก็เมื่อสมาชิกรอบๆนะครับยกเว้นตนเองถูกบอสโจมตีเนาะก็จะ ใช้ skill ได้1ครั้งนะ ใช้ skill Skill นี้ได้1ครั้งนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะถ้าแสงก็เรียกว่าเป็นสาย support เนาะอาจจะ เหมาะกับการยืน support เพื่อนนะแต่ อาจจะนะครับอาจจะเอาไปลงบอสได้เหมือนกันนะเพราะมีการฮิวเนาะ นะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าหมดกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับเราก็ อาจจะเปิดไม่ได้แล้วนะตัว collab นะครับนี่ก็มีอยู่27วันด้วยกันเนาะให้เราได้ตัดสินใจนะว่าจะ เปิดตัวไหนนะครับส่วนตัวเท่าที่ผมอ่าน skill เนี่ยผมชอบธาตุไฟเพราะธาตุไฟเป็นพระเอกนะใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผู้เล่นขั้นเทพแห่งหอคอยฝึกสอนนะก็ นะครับคนอื่นเขาจบกันหมดนะยกเว้นพระเอกนะพระเอกจบรอบไม่ได้นะก็เลยต้องเป็น นะฮะ ผู้ฝึกสอนอยู่ในหอคอยนะ น้อง คิมยอนอูนั่นเองเนาะใครอยากดูเรื่องราวก็สามารถไปอ่านในเว็บตูนเพิ่มได้นะครับแล้วก็ ผมอยากได้ไฟกับน้ำเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะได้หรือเปล่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เรา stream เปิดกันดีกว่าเนาะว่าเปิดตัวไหนดีน่าจะเปิดเก็บไว้สักหนึ่งตัวนะ ก็เป็นการสะสมแล้วกันนะครับสำหรับผมมองเป็นการสะสมนะถ้าเกิดว่าใครที่ รอน้องธนูหรือว่าน้องนีเคเนี่ยอยากเก็บสกอร์ไว้เยอะๆก็อาจจะได้นะครับแต่ผมคงถลุงคืนนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มีกิจกรรมประมาณนี้แล้วก็ monster นะอาจจะ skill ไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรมากนะเป็นตัว collab นะครับส่วนใหญ่ตัว collab เนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบก่อนนะว่าตัว collab เนี่ยไม่ได้เก่งมากนะครับก็คือพอเล่นได้แต่เน้นการสะสมเน้นสวยเนาะตามเรื่องของการ์ตูนแค่นั้นเองนะครับใครชอบก็เปิดใครที่อยากใช้ตัวใช้งานก็ข้ามไปตู้หน้าได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ Blue Channel ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Holy moly, moly, moly.